เดี๋ยว
เอา
ไอ้เชิญมิดแกอันนี้อันไอ้คิง ปล่อยเราขึ้นมายังไม่ยังอันนี้
ฮะ
เอ้า
ฮะ
หลานกูไม่เอา
เอาหลานเจ้าตี
เอ
แมนจ้ะ
อ
ยามีดแกน
ย่าแม่มึงที่
เอา
ยายคุณยาย
คุณย่ายตีครับ
กูเห็นบ่มีเสียงเฮกูออกดู
ครับคนสวยครับรายงานตัวกับพี่น้องนะครับ
สวัสดีค่ะ ตั้งโอมิสแกรนด์ชัยภูมิค่ะ จังใดกาขอฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้สาวน้อยหน่ามนคนชัยภูมิไปสู่ต่อบนเวทีมิสแกรนด์ในปีนี้เด้อค่ะ
สา
ไม่หยัง
มิสแกรนด์นี่เขามี signature ของเขาเด้
signature แบบไร
การรายงานตัวบ่เป็นแบบนี้
แบบไรเอา
เอากับมิสแกรนด์เขาก็ต้องเล่นเสียงแล้วเนาะ
ล่างเบิ่งดู
เอาไหมได้ปะครับ
ได้ค่ะ
เอาวันนี้เอา
ขอซาวหน่อยค่ะ
<laughs> ขอเศร้า
เต้นตะละเล่นเต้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 นให้หนูหน่อยค่ะ
ขอเศร้าเนี่ยอาจารย์ตาเอามังหันกระเฮ็ดเอาได้อยู่นี่แหละเนาะ
ตั้งโอณัฐลินบุญหนุนมิสแกรนด์ชัยภูมิ
ซา
ไม่หยัง
ปากก็เห็นปากนำเล่ามังหัน
เธอ เมื่อนี่เธอเป็นเสียกำพลเธอไม่ได้เป็นอรซ้อน
บ่แม่น พี่น้องนาฮันก็เฮ็ดน้ำด้วยเดี๋ยวนี้มังหันนี่
อะดู ใส่อย่าพูดแล้วอุดรอุดร
อ่ะ
อย่าให้เสียหน้า
เอามึงนั่นเว้านั่นน่ะ เสียงกูกับเสียงมึงบ่ต่างกันตอนนี้ เดี๋ยวตาที่ใจขาดทั้งหันทั้งตัว
มันสิมีคำว่าดอนบ่มันสิมีแต่อูนี่แหล้ว
สิบ่ไหลเหลือไหลเรื่องแบบพุ่นที่เอาอีหลามื้อนี้มอบผลงานเพลงให้พี่น้องฟังมวลๆ
ค่ะค่ะ
ครับผมจากสองผลงานเพลงนะครับผม
ไปใส่บัตรไปเล่นเด้งดึง
อ่ะ
แมนไป
ตีแล้วจะ
ไปเล่นดึงๆ
เล่นเด้งดึง
ใส่ฟอนต์งามๆให้พี่น้องเบิ่งแน่อีหลาอ่ะอ่ะ
บางช่วงคือจังสิบ่เขาจังหวะนี่ล่ะอาย
เข่าอยู่ดอก คนพวกงามหลอกจะได้กับมวนดอกลา ชา
ตามหาไอ้ทั่วงานก็บ่เห็นน้องทำใจเย็นเย็นก็ยังบ่เห็นนายสอบถามคนอื่นเขาบอกบ่เห็นพี่ใจน้องเองเจ็บใจละอายแต่เศร้าจนสายบ่เห็นอายมาบ้านผีสิงน้องก็ย่างตามหาเลี้ยวไปทางชิงชาก็ยังแนมหาบ่พอ เจ็บใจแท้เด้จนว่ายังเสน้ำตาแข็งจะรอภาพบ่อยากเห็นพัดมาพออายมาละออไผน้ออยู่ข้างเด้งดึง
จ้ะ
ไป
นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์
เชื่อ
นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์ก็เลยมาเจออยู่ข้างเด็กดึงอะดึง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 ดึง ตกตะลึงไอมีคู่แล้วคู่แล้วไอ้คู่แล้วคู่แล้วใจแป้วละก็ให้บ่เศร้าเจ็บใจเราเขามาเป็นคู่น้องยืนดูอยู่ข้างเด้งดึงตกตะลึงน้องมาเย็นเกิดสัญญานัดเจอบ่เห็นอายบ่เห็น อายเออ
แต่อ่อนซ่อนเนาะคนจะได้แต่งตัวงามแต่ต้องหุ่นดีเสียงก็ยังดีอีก
อ่อนซ้อนบ่ ผู้งามในใหญ่ๆมัน
โอ้ยไม่ไงมาสั่นกลัวแม่นซ่า
มันจะได้จังหวะจังสัน
<laughs>
ตามหาไอ้ทั่วงานก็บ่เห็นน้องทำใจเย็นเย็นก็ยังบ่เห็นนายสอบถามคนอื่นเขาบอกบ่เห็นพี่ชายน้องยังเจ็บใจหลายแต่เศร้าจนสายบ่เห็นอายมาบ้านผีสิงน้องก็ย่างตามหาเลี้ยวไปทางชิงชาก็ยังเนมหาบ่พอเจ็บใจแท้เด้จนว่ายังเสน้ำตาแก่นสลอว่าบ่อยากเห็นพัดมาพออายมาละพอไผน้ออยู่ข้างเด้งดึง
ป้าดพวกมาไล่มาแล้วอีหล่าพูดอ่ะ เดี๋ยวไป
นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์ก็เลยมาเจออยู่ข้างเด้งดึงอะดึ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 งดึง ตกตะลึงไอ้มีคู่แล้ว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 ใจแป้วละก็ให้บ่เศร้าเจ็บใจเราเขามาเป็นคู่น้องยินดูอยู่ข้างเด้งดึงตะลึงน้องมาเยืนเกิดสัญญานัดเจอบ่เห็นอายบ่เห็น อายเออ ว้าว ขอบคุณค่ะ ให้ยายหนูด้วยนะคะ อากอดแล้วว่าแต่งกันแล้วกันค่ะ อาโยย้อนฟอดใจกันเด้อจ้า เสียแรงที่น้องนี่รอพอสิ้นวันขอเงียบหายไปเลยอุตส่าห์ไปซื้อที่นอนและผ้านวมผ่อนหมอนข้างหวังเจยแต่พี่เงียบหายไปเลยหายไปเลยหายหน้าหายตา อายคงมีคนข้างเคียงไว้ในแอบพะเนียงแล้วจึงไม่มา น้องนั่งเอามือค้ำคางหัวใจพลอยด่างโศกเศร้าโศ กาบุญต่ำน้อยวาสนา บุญต่ำน้อยวาสนามันเจ็บอุลามาเขาคักเดียวมา เลี้ยวบังหน้าของตัวในแวนแฟนจ้าแฟนทำไมไม่มา อามาขอแล้วเป็นอย่างบ่แตง คอยเศร้าแรงเป็นอย่างบ่มาคนหลอกคนลวงสั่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 งเด้ผู้ชายทุกลายเจ้าชูจีก็ออก
มา
มาขอแล้วคือเป็นแนวใหม่ มาขอแล้วคือเป็นแนวใหม่อยากซับใจให้มันเป็นชิ้นชิ้นคนต้มเก่งละอายต้มลดอายขันบ่สงสารต้มให้มันพอพอจังที่สมใจเจ้าขันบ่เอาสร้างมาขอมาอันเสียแห้งตั้งทามันอายดินและฟ้าขอแล้วมิเฉยผู้ถือเกียเอ่ยมันนายเอาเหลือจังเม็นเสียแห้งรอ ได้สู่ขอ ก็ยังห่าง เลี้ยวบังหน้าของโตในแวน แฟนจ้าแฟนทำไมไม่มา มาขอแล้วเป็นอย่างบ่แตง คอยเศร้าแรงเป็นอย่างบ่มาคนหลอกคนลวงสั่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 งเด้ผู้ชายทุกลายเจ้าชูจีก็ออก มาขอแล้วคือเป็นแนวใหม่มาขอแล้วคือเป็นแนวใหม่อยากสับใจให้มันเป็นชิ้นชิ้นคนต้มเก่งละอายต้มลดอายขันบ่สงสารต้มให้มันพอพอจังสิสมใจเจ้า ขันบ่เอาสร้างมาขอมาอันเสียแห้งตั้งท่ามันอายดินและฟ้าขอแล้วมิเฉยผู้ถือเยอะเอ่ยมันนายเอาเหลือจังเป็นเสียแห้งรอ ได้สู้ขอ ก็ยังห่าง
ครับเราค่อยบอก
ขอบคุณค่ะ
เอาสวดสวดพี่น้อง
อันเพิ่นว่าเสียงตบมือคือเสียงสวรรค์
ตี้
สิ่งสำคัญคือรางวัลแรงเชียร์แรงใจค่ะ
มาดบ่แม่นสิได้เป็นนางเอกบ่ลำอีหลีจีมาเว้าเป็นแท้
เว้ ย ฤดูกาลหน้าเด้ออายเด้อเอิ้นอายบ่ได้เด้
เอิ้นหยัง
เอิ้นหัวหน้า
ตี้
ครับ
แม่น
มาอีหลีเด้อล่ะ
มาจ้าอายเนี่ยดิวงานไปแล้ว
ซุ มือนี่รับเรื่องอรซ่อนแล้วบอกกล้าเอิ้นไอ้
เอาโอ้บ่เอิ้นยังซะนะ
มึงเสือกันหยังกับเอิ้นรถอีหามึง
โอ้ย
เริ่มแล้วเริ่มออกแสงแล้ว
จะเป็นมีพี่น้อง
นี่แหละมันบ่มีเสียงมันท่วงกันหัวหน้าดีว่าถ้าตัดวิกมันไอเงินออกไปมันว่า เสียงเหมือนเลยแบบบ่มีเสียงท่วงเงินเลย
บ่ต้องห่วงเรื่องทวงเงินเสียงข่อยแม่ตัว
ครับฝากเป็นแรงเชียร์แรงใจนะครับ ให้กับมิสแกรนด์ชัยภูมินะครับ ขอให้ประสบความสำเร็จให้ได้มงกุฎกลับบ้านนะครับ
ค่ะ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ไปเฮา
อิสากะกามีพี่น้องผู้งามป่านนี้เนาะ
ไปเฮา ไปเฮา
ฮะ
อย่าเฝ้าไปพร้อมกันกับอ้ายนี่ละ
เออถ้าเขาไปกับหัวแหน่ตัวเนาะ
แม่น ครับพี่น้องครับเบาหลายใหญ่ห่างครับนำพาพี่น้องไปมวนเสือนกันต่อกับคอนเสิร์ตช่วงท้ายของรายการพ่อนกพงศกรฮัทเทียนน้องบ่ท่านกลับ
เอาบ่
ก็ออกมาช่วงลำเลืองต่อก่อนอีกพอกันช่วงลำเลืองครับขอบคุณหลาย ๆ ครับ
ขอบคุณค่ะ